อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูนะครับ ครูชื่อสุภวัฒน์ เชาวเกษมนะครับเรียกสั้นๆง่ายๆว่าครูต้นนั่นเองนะครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนในรายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้เรามาจะเรียนรู้เรื่องกับอะไรนะครับก็คือเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินของคนไทยนะครับ โดยที่เราจะมาทราบถึงความหมายและความสำคัญของอาหารไทยชนิดและประเภทของอาหารไทยและสุดท้ายก็คืออาหารไทยสี่ภาคนะครับอ่าเราไปเริ่มกันเลย หน่วยที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทราบความหมายและความสำคัญก่อนว่าความหมายของอาหารเนี่ยหมายถึงอะไรและความสำคัญของอาหารไทยเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับความหมายและความสำคัญของอาหารไทย ความหมายของอาหารไทยนะครับอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารประจำชาติไทยนะฮะ มีการถ่ายทอดแบบรุ่นต่อรุ่นเช่นคุณยายสอนให้คุณแม่คุณแม่สอนให้กับเราเนี่ยเรียกว่าการถ่ายทอดแบบรุ่นต่อรุ่นอาจจะมีเทคนิคเล็กน้อยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือทริคนั่นเองให้สำหรับแต่ละครอบครัวซึ่งแต่ละครอบครัวเนี่ยครับจะกินรสชาติที่ไม่เหมือนกันนะครับอีกทั้งเนี่ยอาหารไทยเนี่ยยังเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของเรานั่นเองและก็เป็นวัฒนธรรมประจำชาติสังเกตว่าชาวต่างชาติที่มาประเทศไทยนะครับอย่างแรกที่พูดถึงคืออาหารนะครับว่าอาหารไทยเนี่ยมีรสชาติดีรสชาติจัดจ้านนะครับแล้วก็มีความอร่อยส่วนอาหารพื้นบ้านเนี่ยอาหารพื้นบ้านเนี่ยก็คืออาหารที่นิยมทานเฉพาะท้องถิ่นซึ่งเป็นอาหารที่ทำง่ายส่วนใหญ่วัตถุดิบนะครับมาจากท้องถิ่นง่ายๆก็คือผักสวนครัวรั้วกินได้เช่นภาคเหนือ มีดอกเงี้ยวก็เอาดอกเงี้ยวนะครับมาทำเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างนี้ครับเรียกว่าทำจากวัตถุดิบในท้องถิ่นซึ่งแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบที่แตกต่างกันไปเนื่องจากภูมิศาสตร์หรือภูมิประเทศนั่นเองนะครับ ต่อมาความสำคัญของอาหารไทยเนี่ยแสดงถึงภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาไทยยังไงอย่างแรกเลยเอกลักษณ์ของคนไทยคือมีความปราณีตเรียบร้อยมีความบรรจงนะครับสังเกตได้จากรูปแรกเนี่ยโหแกะสลักผักผลไม้เลยเป็นอาหารตาอย่างแรกที่ทำให้ชาวต่างชาติแบบตะลึงมากเลยว่าโหทำไมอาหารไทยน่ารับประทานจังต่อมารักษาสุขภาพแล้วก็ต้านทานโรคส่วนใหญ่อาหารไทยเนี่ยจะนิยมทำจากสมุนไพรพื้นบ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะช่วยรักษาโรคคนไทยเนี่ยมีความสามารถสูงนะครับนักเรียนสามารถรู้ได้ว่ารับประทานอันนี้คู่กับอันนี้จะมีความอร่อยอีกทั้งยังช่วยรักษาโรคอีกด้วยและสามใช้สมุนไพรง่ายๆอาหารพื้นบ้านที่ทุกคนรู้จักคือต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งเนี่ยขิงข่าตะไคร้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสมุนไพรโดยทั้งสิ้นเลยซึ่งช่วยในการรักษาโรคต่างๆได้นะครับ ต่อมาอาหารกับภูมิปัญญาไทย ง่ายๆเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ห้าตัวอย่างนะครับเช่นหนึ่งใช้ใบตองห่ออาหารเนี่ยความชื้นจากใบตองนะครับจะช่วยทำให้อาหารเราเนี่ยไม่แห้งอีกทั้งยังเพิ่มความหอมให้กับอาหารเราเพราะใบตองนะครับจะมีกลิ่นนะครับสองน้ำปูนใสทำให้อาหารกรอบสังเกตได้จากการทำขนมหรือว่าการเอาไปแช่อาหารก่อนที่จะนำมาปรุงเช่นมะละกออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับสามการแกะสลักผักผลไม้เนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นภูมิปัญญาไทยโดยแท้จริงนะครับคือสามารถไม่สามารถหาได้ที่ไหนแล้วนะครับบนโลกใบนี้นะฮะสี่วันวัสดุธรรมชาติอื่นๆมาใส่อาหารใครจะรู้ได้ว่างว่าเช่นดอกอัญชันนี้จะมาใส่อาหารได้มาเป็นอาหารได้และสุดท้ายคือเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเช่นใบย่านางเนี่ยเพื่อลดความขมของน้ำแกงใครจะรู้ล่ะครับว่าแกงนี้มีความขมแต่ถ้าใส่น้ำใบย่านางไปจะช่วยลดความขมของแกงนี้นั่นเองนะครับต่อมาอาหารไทยมีดีอย่างไร หนึ่ง อาหารไทยเนี่ยต้านทานโรคและรักษาสุขภาพเนื่องจากอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะกินผักสดน้ำพริกหรือผักจิ้มน้ำพริกนั่นเองง่ายๆเลยพื้นบ้านของเราผักเนี่ยมีใยอาหารมากช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคนะครับ เครื่องปรุงเนี่ยส่วนใหญ่มีสรรพคุณทางยาเช่นกระเทียมข่าขิงกระชายขมิ้นตะไคร้พริกไทยเป็นต้นนะครับคุณภาพของอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องครบห้าหมู่และมีกากใยอาหารสูงครบห้าหมู่เพราะอะไรเพราะเราเนี่ยครับกินข้าวกันเป็นสำรับ มีกับข้าวที่หลากหลายกินข้าวกับกับข้าวนะครับกินข้าวเป็นสำรับแน่นอนว่าเราไม่สามารถรับประทานคนเดียวได้หมดแน่นอนถูกไหมฮะจะต้องมีการทานเนี่ยพร้อมกันส่วนใหญ่บ้านใครนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะกินพร้อมกันเลยก็คือกินข้าวพ่อแม่ลูกนะครับมีอาจจะมีปู่ย่าตายายร่วมวงในกินข้าวจะช่วยเพิ่ม ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างการพูดคุยแล้วก็ลดปัญหาครอบครัวสังคมลงได้นะครับต่อมาภูมิปัญญาไทยเนี่ยเช่นนำเอาวัสดุมาใส่อาหารเอามาใส่อาหารยังไงเช่นกระทงใบตองที่เรามาใส่ห่อหมกถูกไหมฮะหรือ เอาใบเตยนะครับมาทำเป็นกระทงใส่ตะโก้อย่างเงี้ยคือภูมิปัญญาไทยนะครับที่สามารถคิด และประดิษฐ์เพื่อนำมาใส่อาหารและสุดท้ายคือมีศิลปะมีความปราณีตสวยงามมีความบรรจงนะครับใครว่าอาหารไทยทำง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับต่อมาลักษณะของอาหารไทยอาหารไทยเนี่ยก็คือ อาหารหลักของคนไทยถูกไหมครับอาหารหลักของคนไทยคืออาหารที่มีมากในถิ่นใดถิ่นหนึ่งคนไทยรับประทานอะไรเป็นส่วนใหญ่ครับอ่านักเรียนลองคิดดูสิครับว่าคนไทยรับประทานอะไรเป็นส่วนใหญ่ อ่าถูกต้องครับข้าวนั่นเองข้าวเรารับประทานเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับถูกไหมภาคกลางเราจะรับประทานอะไรข้าวเจ้าถูกไหมข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิมีลักษณะยังไงครับยาวเรียวใส ภาคเหนือภาคอีสานรับประทานอะไรเป็นส่วนใหญ่ครับข้าวเหนียวนั่นเองข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขี้ยวงูจะมีลักษณะสั้นกลมป้อมและมีสีขุ่นนะครับและสุดท้ายข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำส่วนใหญ่จะนิยมเอามาทำเป็นขนมเช่นเปียกข้าวเหนียวดำหรือ ทำข้าวหลามก็จะมีข้าวเหนียวดอกประดู่แล้วแล้วในต่างประเทศล่ะครับรับประทานอะไรเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะรับประทานตามที่เขาสามารถเพาะปลูกได้หรือค้นหาได้ตามวัตถุดิบหรือว่าตามวัสดุท้องถิ่นของเขาเช่นข้าวเจ้าก็จะพบในเอเชียนะครับญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่นจะปลูกตามภูเขานะคะส่วนต่อมาไปฝั่งยุโรปบ้างยุโรปจะทานอะไรข้าวสาลีนะครับ และแอฟริกาจะทานข้าวโพดเป็นส่วนใหญ่สังเกตได้ว่าเนี่ยแต่ละภูมิภาคเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเนื่องจากการเพาะปลูกถูกไหมครับขึ้นอยู่กับภูมิประเทศนะฮะ ต่อมาเราจะมาทราบถึงชนิดและประเภทของอาหารไทยกัน อาหารไทยเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นหกกลุ่มได้ดังนี้หนึ่งข้าวก็คือข้าวที่เราพูดกันไปเมื่อตอน สไลด์เมื่อกี้นะฮะต่อมากับข้าว ขนมหรืออาหารหวานของคนไทยนั่นเองสี่ขายไม่ได้เลยคือน้ำดื่มห้าอาหารว่างอาหารว่างคืออะไรอาหารว่างคืออาหารมื้อระหว่างเช้ากับกลางวันหรือกลางวันระหว่างเย็นนะครับคืออาหารระหว่างมื้อนั่นเองเรียกว่าอาหารว่างและสุดท้ายอาหารจานเดียวอาหารจานเดียวคืออาหารที่ครบห้าหมู่ในหนึ่งจาน มีลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปท้ายๆนะครับต่อมากับข้าวไทยมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับอันแรกที่ครูจะเสนอให้ดูก็คือต้มกับแกงต้มก็คือกับข้าวที่มีน้ำถูกไหมฮะแกงคือกับข้าวที่มีเครื่องโขลกทุกคนอาจจะสับสนว่าต้มกับแกงต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะต่อมาผัด แล้วก็มาเครื่องจิ้มเครื่องจิ้มก็คือน้ำพริกต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะน้ำเป็นน้ำพริกผัดน้ำพริกสดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับต่อมายำกับพล่าเอ๊ะหลายคนอาจจะสงสัยยำกับพล่าคืออะไรส้มตำเป็นยำหรือไม่อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็มีลาบมีก้อยส่วนมาต่อมาก็คืออาหารจานเดียวอย่างที่ครูบอกแล้วอาหารเบ็ดเตล็ดอาหารเบ็ดเตล็ดก็คือไข่เจียวไก่ย่างปลาทอดห่อหมกทอดมันอะไรเหล่านี้ครับล้วนเป็นอาหารเบ็ดเตล็ดเดี๋ยวไปดูว่าอาหารเบ็ดเตล็ดช่วยอะไรในสำรับของเรานะครับต่อมาที่เริ่มที่กันที่ต้มกับแกงก่อนเลยอันดับแรก ที่ครูจะนำเสนอให้เราพวกเราฟังนะฮะก็คือหนึ่งแกงที่โขลกเครื่องแกง สองแกงที่โขลกเครื่องแกงแต่ไม่ใส่พริกมีอะไรบ้างนักเรียนรู้ไว้เอ่ยลองคิดดูนะครับลองคิดก่อนหน้าครูได้เลยและสามแกงที่ไม่ต้องโขลกเครื่องแกงเอ๊ะแล้วมันจะเรียกว่าแกงเหรอถูกไหมครับอ่าลองคิดดูนะคิดตามครูนะครับ อ่าหม่อมหลวงติ๋วเนี่ยได้แบ่งแกงออกเป็นสิบหกชนิดซึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่เดี๋ยวครูจะไล่ให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะมีรูปตัวอย่างประกอบให้ดูด้วยนะครับอันดับที่หนึ่งคือแกงที่โขลกเครื่องแกงถูกไหมฮะก็จะมีแกงเหลืองแกงส้มนะครับแกงเหลืองแกงส้มเนี่ยส่วนใหญ่จะพบมากที่ภาคใต้นะครับเพราะมีปลาเป็นเนื้อสัตว์ในเป็นส่วนประกอบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับต้มส้มกะปิแกงคั่วแกงส้ม แกงขี้เหล็กแกงฉู่ฉี่แกงเผ็ดพะแนงมัสมั่นแกงกะหรี่นะครับสิ่งเหล่านี้แกงเหล่านี้ล้วนเป็นแกงที่โขลกเครื่องแกงโดยสิ้นนะครับสองแกงที่โขลกเครื่องแกงแต่ไม่ใส่พริกมีอะไรบ้าง แกงเลียงหน้าตาเป็นยังไงหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะครับว่ารูปหน้าตาของแกงเลียงเป็นยังไงสองแกงต้มกะทิสามแกงต้มส้มสี่แกงต้มปลาร้าและห้าแกงต้มหมูใบชะมวงเอ๊ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าใบชะมวงคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูรูปนะครับอดใจรออีกสักแป๊บหนึ่งเนาะและสามแกงที่ไม่ต้องโขลกเครื่องแกงได้แก่รากผักชีกระเทียมพริกไทยแต่งกลิ่นได้เช่นอะไรแกงจืดถูกไหมครับ อ่าเรามาเริ่มกันที่แกงที่โขลกเครื่องแกงเลยอ่าแกงส้มเนี่ยหลายคนส่วนใหญ่อาจจะเคยเห็นและต่อมาแกงเหลืองสังเกตได้ว่าคนไทยตั้งชื่ออาหารจากลักษณะที่เห็นนักเรียนเห็นในรูปไหมครับว่าแกงเหลืองเนี่ยมีสีอะไรครับมีสีเหลืองถูกไหมแกงส้มก็มีสีส้มอ่าต่อมาแกงชักส้มอ่านักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นแกงชักส้มเนี่ยจะใส่ใบมะกรูดแล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวน้อยกว่าแกงเหลืองหรือแกงส้มนะครับ ต่อมาแกงที่โขลกเครื่องแกงที่ครูแนะนำไปเช่นแกงส้มต้มกะปิอันนี้แกงส้มต้มกะปิใส่กุ้งนะครับกุ้งนาง อันต่อมาคือแกงคั่ว เห็นสังเกตว่าน้ำจะเริ่มขลุกขลิกและแกงคั่วส้มแกงคั่วจะมีสีที่อ่อนกว่าแกงคั่วส้มนะครับแกงคั่วส้มจะใส่กะทิในปริมาณที่มากกว่าแกงคั่วนะครับต่อมาแกงที่โขลกเครื่องแกงแกงขี้เหล็กก็คือเอาใบขี้เหล็กนะครับมาเป็นส่วนประกอบในแกงนะครับช่วยในการระบายนะฮะใบขี้เหล็กเนี่ยต่อมาแกงฉู่ฉี่นิยมทำกับปลา นะฮะก็ในรูปก็คือเป็นฉู่ฉี่ปลาทูนะครับและสุดท้ายก็คือแกงเผ็ดทั่วๆไปเช่นแกงเผ็ดเป็ดย่างแกงเผ็ดเนื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าต่อมาก็คือแกงมัสมั่นเหมือนที่พระราชนิพนธ์รัชกาลที่สองนะครับมัสมั่นแกงแก้วตาก็คือจะมีหอมยี่หร่ารสร้อนแรงถูกไหมฮะต่อมาแกงพะแนงและสุดท้ายก็คือแกงกะหรี่ที่เราได้รับมาจากต่างชาติก็คือผงกะหรี่นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูเครื่องแกงหรือว่าแกงที่โขลกเครื่องแกงแต่ไม่ใส่พริกมีอะไรบ้างหนึ่งแกงเลียงแกงเลียงเนี่ยครับจะโขลกเครื่องแกงแต่ไม่ใส่พริกเลยแต่จะใส่พริกไทยแทนเพื่อเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนนะครับแกงเลียงเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญคือเป็นอาหารที่เหมาะสมกับหญิงหลังคลอดก็คือแกงเลียงเนี่ยจะมีผักมากเช่นมีบวบมีฟักทองมีข้าวโพดอะไรเหล่านี้ครับมีเห็ดต่างๆที่ช่วยให้แม่นะครับผลิตน้ำนมให้กับลูกได้จึงนิยมรับประทานกันนะครับหลังคลอดต่อมา แกงต้มกะทิในรูปก็คือเป็นต้มกะทิสายบัวนั่นเองก็มีการโขลกเครื่องแกงนะครับแต่จะไม่มีการใส่พริกลงไปนะครับและสุดท้ายคือแกงต้มส้มนะครับและต่อมาแกงต้มปลาร้าในรูปนักเรียนอาจจะเห็นพริกอ้าวแล้วไหนครูบอกไม่ใส่พริกพริกเนี่ยที่ใส่เนี่ยครับอาจจะ ปรุงในตอนหลังแต่ไม่มีส่วนผสมของเครื่องแกงนั่นเองนะครับและสุดท้ายต้มหมูใบชะมวงใบชะมวงเนี่ยนักเรียนอาจจะสงสัยว่าใบชะมวงมีลักษณะยังไงนะครับจากรูปเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเป็นใบเรียวยาวรสชาติคือมีรสชาติเปรี้ยวพบมากได้ในภาคตะวันออกของประเทศไทยได้แก่จังหวัดจันทบุรีระยองอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีมากก็คือจะมีต้มหมูใบชะมวงรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงต่อมาเราจะมาพูดถึงยำกับพร่านะครับยำกับพร่าเนี่ยครับต้องมีรสจัด เปรี้ยวเค็มหวานหรือเปรี้ยวเค็มเผ็ดได้แล้วแต่ชนิดนั้นๆนะครับเครื่องปรุงหลักส่วนใหญ่ก็คือผักเนื้อสัตว์แล้วก็สมุนไพรจะไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยนะครับอันแรกก็เป็นยำที่นักเรียนเคยเห็นรู้จักกันทั่วไปคือยำทั่วไปอันที่สองก็เป็นพร่าและอันที่สามก็คือเป็นลาบนะครับอันนี้ พบมากในภาคอีสานแต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะสิ่งเหล่านี้ต่อมาน้ำตกน้ำตกต่างกับลาบยังไงนะครับน้ำตกต่างกับลาบคือน้ำตกเนี่ยคือจะใช้คอหมูย่างหรือเนื้อหมูย่างส่วนลาบเนี่ยครับจะใช้หมูสด จะสังเกตได้ว่าน้ำตกเนี่ยจะเป็นหมูชิ้นๆส่วนลาบจะเป็นหมูสับนะครับต่อมาก้อยก้อยนักเรียนเห็นไหมครับว่าในรูปเนี่ยครับจะมีสีแดงสดก็คือไม่สุกนั่นเองจะไม่ผ่านความร้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับจะใช้ให้สุกโดยการใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวนั่นเองและสุดท้ายส้มตำส้มตำเนี่ยอยู่ในประเภทยำหรือพร่าด้วยนะครับเพราะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดหรือเปรี้ยวเค็มหวานนั่นเองนะครับ ต่อมาซุปนักเรียนอาจจะรู้จักและภาคอีสานรู้จักดีเลยใช่ไหมฮะก็คือซุปในรูปก็คือซุปหน่อไม้ ต่อมาก็คือลู่ลู่หรือซกเล็กเช่นเดียวกันจะไม่สุกเหมือนกับก้อยนะครับก้อยจะเป็นเนื้อหมูส่วนซกเล็กเนี่ยจะเป็นเนื้อวัวซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับสังเกตเดี๋ยวจะมีการใส่เลือดสีแดงเลยนะฮะจะใช้ ให้สุกโดยการใช้กรดจากมะนาวให้เนื้อสุกนะครับต่อไปสุดท้ายคือซ่าหรือล่านั่นเองต่อมาเครื่องจิ้มเนี่ยครับเครื่องจิ้มเนี่ยคือเราจะใช้จิ้มโดยที่กับข้าวที่มีรสเผ็ดกับเค็มส่วนใหญ่น้ำพริกภาคกลางเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวและหวานส่วนภาคอื่นๆเนี่ยคือจะมีเผ็ดกับเค็มถูกไหมฮะ จะช่วยกระตุ้นน้ำย่อยให้หลั่งออกมาทำให้เกิดความหิวนะฮะดูจากรูปนักเรียนก็น่าจะหิวกันแล้วนะครับและทำให้สามารถกินได้มากขึ้นเพราะมีรสเข้มถูกไหมครับสังเกตได้ว่าน้ำพริกเนี่ยจะต้องจิ้มไม่มีใครกินน้ำพริกเพียวๆหรือว่าเปล่าๆเลยถูกไหมครับในรูปก็จะมีน้ำพริกกะปินะครับก็คือมีกะปิเป็นส่วนประกอบก็คือพบได้ตามทุกภาคทั่วไปเลยครับขึ้นอยู่กับการปรุงนะครับต่อไปน้ำพริกลงเรือก็คือน้ำพริกภาคกลางนั่นเองจะมีรสเปรี้ยวและหวานนั่นเองนะครับและสุดท้ายน้ำพริกโจรนะฮะเป็นการคิดค้นของคนไทยที่นำวัตถุดิบหลายๆชนิดมาผลิตเป็นน้ำพริกแต่นักเรียนหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับจากคำว่าน้ำพริกโจรนั่นเองนะฮะต่อมาเครื่องจิ้มเป็นน้ำพริกผัดน้ำพริกผัดมีอะไรบ้างเช่นน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องเนี่ยครับจะมีวัตถุดิบคือ หมูสับนั่นเอง แล้วก็มีมะเขือเทศเป็นส่วนประกอบเป็นอาหารของภาคเหนือนั่นเองนะครับ ต่อมาน้ำพริกมะขามเปียกก็เป็นน้ำพริกของภาคกลาง อย่างที่ครูบอกว่าน้ำพริกของภาคกลางจะมีรสอะไรครับ เค็มแล้วก็หวานถูกไหมฮะ และสุดท้ายน้ำพริกกระท้อนผัดนะครับ อันนี้ก็เช่นกันเป็นน้ำพริกที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยกิน หรือว่าเคยกินแล้วสามารถเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงหลนซึ่งเป็นเครื่องจิ้มเหมือนกัน หลนจะมีลักษณะยังไงสังเกตง่ายๆ คือ เหลวๆ คนๆ ง่ายนิดเดียวนะครับ หลนมีหลนอะไรบ้างที่ครูขึ้นรูปให้ดูนะฮะจะมีหลนปลาอินทรีสด หลนปูเค็ม แล้วก็กะปิคั่วนะครับ หลนเนี่ยจะมีกะทิเป็นส่วนประกอบถูกไหมฮะ แล้วก็มีเนื้อสัตว์ ต่อมาเครื่องจิ้มเบ็ดเตล็ด เครื่องจิ้มเบ็ดเตล็ดคืออะไร เครื่องจิ้มที่เราจิ้มทั่วไปนะครับ อาจจะไม่อยู่ในสำรับหรืออาจจะอยู่ในสำรับก็ได้ เช่น อันที่หนึ่งน้ำปลาหวานเนี่ยก็คือเราจะมาจิ้มเพื่อลดความเปรี้ยวของมะม่วงเปรี้ยวลงไปนะครับ ต่อมาก็คือแซงว่าแซงว่าคืออะไร แซงว่าคืออาหารเครื่องจิ้มชนิดหนึ่งที่อยู่ในสำรับนะครับ อาจจะช่วยเพิ่มรสชาติของอาหาร แซงว่าเนี่ยคือส่วนใหญ่จะทำแซงว่ากุ้งนะครับ มีผักสมุนไพรเยอะมากเลยในแซงว่านะครับ และสุดท้ายไตปลาปรุง ส่วนใหญ่น่าจะมีรสเค็มนะครับ ไตปลานะฮะ เป็นอาหารที่นิยมกินหรือทานมากในภาคใต้นะครับ ต่อมาปูเค็มคลุกไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือน่าจะเป็นของภาคอีสาน ซึ่งมีท้องไร่ท้องนาเยอะถูกไหมฮะ ก็จะเอาปูเค็มนะครับมาเป็นยำก็เป็นเครื่องจิ้มได้จิ้มกับข้าวเหนียวนะฮะ และสุดท้ายก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยทุกภาคน่าจะมีอยู่แล้วครับ เป็นอาหารพื้นบ้านของประเทศไทยเลยด้วยซ้ำเป็นช่วยน้ำจิ้มที่เครื่องจิ้มที่ช่วยเสริมรสชาติของอาหารให้กับเรานะครับ และสุดท้ายคือน้ำจิ้มหอยจ้อหรือบ๊วยเจี่ยนั่นเองก็คือทำมาจากบ๊วยนะครับ มีรสชาติหวานนะฮะ ต่อมาผัด ครูเนี่ยจะแบ่งการผัดเนี่ยออกเป็นสามประเภทใหญ่ ๆ ก็คือผัดที่มีรสเผ็ด และผัดที่ไม่มีรสเผ็ด และสุดท้ายก็คือผัดเบ็ดเตล็ดอ่ะเราไปพูดถึงผัดที่ไม่มีรสเผ็ดก่อน ผัดที่ไม่มีรสเผ็ดเนี่ยยังแบ่งได้ออกเป็นอีกสามประเภทก็คือ ผัดผักล้วนๆเลยไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะฮะต่อมาผัดผักกับเนื้อสัตว์ ก็คือมีผักแล้วก็มีเนื้อสัตว์ และสุดท้ายคือผัดเนื้อสัตว์ล้วนๆไม่มีผักเลยถูกไหมฮะต่อมาผัดที่มีรสเผ็ด เช่น น้ำพริกแกงคั่ว น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำพริกแกงที่โขลกใช้ผัดโดยเฉพาะ และสุดท้ายผัดเบ็ดเตล็ด ซึ่งอาจจะมีรสเผ็ด หรือไม่มีรสเผ็ดนะครับ มีหลากหลายนะฮะ เช่น ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดวุ้นเส้น ผัดลูกสมอ ผัดกะทิ ผัดกระท้อนเป็นต้นนะครับ เรามาดูกันที่ผัดที่ไม่มีรสเผ็ดก่อนเลย ผัดผักล้วนๆลองคิดซิว่าไม่มีอะไรบ้าง อ่าครูยกตัวอย่างให้ดูเช่นผัดบวบนะครับก็จะมีแต่ผักก็คือบวบแล้วก็ไข่ซึ่งไม่ใช่เนื้อสัตว์ถูกไหมครับเนี่ยอันนี้เรียกว่าผัดที่มีผักล้วนๆนะครับต่อมาผัดผักกับเนื้อสัตว์เช่นผัดผักรวมมิตรอันนี้หลายคนเคยเห็นและครูขอผ่านไปเร็วๆเลยเพราะหลายบ้านก็น่าจะใช้ผักกับเนื้อสัตว์ล้วนๆอยู่แล้วนะฮะต่อมาผัดเนื้อสัตว์ล้วนๆเช่นหมูผัดพริกเผาเนี่ยก็จะมีแต่เนื้อสัตว์ล้วนๆเลยไม่มีผักเลยนะครับแต่ในรูปเนี่ยจะมีข้างจานข้างจานก็คือแตงกวานะครับเพื่อตัดความมันหรือว่าตัดความเลี่ยนนั่นเองนะครับต่อมาจะมาพูดถึงผัดที่มีรสเผ็ดผัดที่มีรสเผ็ดเช่นน้ำพริกแกงคั่วเช่นผัดพริกขิงผัดพริกถั่วอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าผัดที่ใช้พริกแกงคั่วต่อมาน้ำพริกแกงเผ็ดนะครับเช่นผัดเผ็ดปลาดุกสังเกตได้ว่าจะมีการเพิ่มกระชายเพิ่มพริกไทยอ่อนเข้ามานะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับตามชื่อของอาหารชนิดนั้นๆเลยและสุดท้ายน้ำพริกผัดหรือว่าพริกแกงที่โขลกใช้ผัดโดยเฉพาะลองคิดซิว่ามีอะไรบ้างจากรูปอะไรครูไม่ได้ขึ้นตัวอย่างไว้ให้ อ่าถูกต้องครับผัดกะเพราผัดกะเพรามีส่วนประกอบของอะไรหลายๆบ้านก็คือส่วนใหญ่ก็มีพริกกับกระเทียมสองอย่างนะครับแต่อาจจะมีเทคนิคโดยการใส่พริกไทยเพื่อเพิ่มความเผ็ดหอมเข้าไปด้วยนะครับหลายๆบ้านก็อาจจะทำเช่นเดียวกับที่ครูทำนะครับต่อมาผัดเบ็ดเตล็ดผัดเบ็ดเตล็ดก็คือผัดที่ทั่วไปเลยฮะก็เช่นผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยสำคัญเลยคือต้องมีสับปะรดถูกไหมครับถึงจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานต่อมาผัดวุ้นเส้นจะเป็นกับข้าวหรือจะเป็นอาหารจานเดียวก็ได้นะครับผัดวุ้นเส้นเนี่ยเพราะมีครบทั้งห้าหมู่ในหนึ่งจานเลยและสุดท้ายก็คือผัดกระท้อนนะครับกระท้อนส่วนใหญ่เนี่ยจะพบได้ในภาคเหนือนะครับซึ่งมีมากก็อาจจะเอามาแปรรูปเป็นกับข้าวนั่นเองก็คือผัดกระท้อนนะครับต่อมาอาหารจานหรืออาหารเบ็ดเตล็ดเนี่ยคืออาหารชนิดนี้จะช่วยให้สำรับเราเนี่ยครับสำรับอาหารของเราเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นน่ากินมากยิ่งขึ้นทำให้เรา กินเพื่อตัดรสสังเกตว่าสำรับของคนไทยเนี่ยจะมีการประยุกต์ในการทำก็คือรสเปรี้ยวจากอันนี้อาจจะใช้รสหวานตัดกันอย่างเงี้ยถูกไหมฮะก็คือจะออกมาในรูปแบบของสำรับอาหารง่ายๆหรือว่าเรียกว่าเป็นผู้ช่วยพระเอกนั่นเองนะครับเป็นพระรองนั่นเองก็คือช่วยทำให้สำรับเราเนี่ยสวยงามขึ้นมีสีสันสวยงามขึ้นเพิ่มรสชาติในสำรับเนี่ยให้มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นสมมุติสำรับเรามีแต่รสชาติเผ็ดอาจจะใช้รสชาติมันเค็มหวานจากอาหารจานหรืออาหารเบ็ดเตล็ดเนี่ยได้อีกอย่างยังเพิ่มเนื้อสัมผัสของอาหารแล้วก็ช่วยลดความเผ็ดร้อนอย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับต่อมาอาหารเบ็ดเตล็ดเนี่ยครูจะแบ่งออกตามวิธีการหุงต้มนะครับก็จะมีหนึ่งงบ คืออะไรนักเรียนอาจจะสงสัยเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับสองเจียน สามทอดสี่ต้มและลวกและห้าห่อหมกนะคะอันนี้น่าจะรู้จักกันดีเรามาเริ่มกันที่งบงบปลาดุกเนี่ยงบเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ ห่อหมก ห่อหมกกับงบเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันแต่งบเนี่ยใช้การปิ้งหรือการย่างนั่นเองโดยใช้เนื้อปลาเหมือนกันส่วนห่อหมกเนี่ยครับห่อหมกเนี่ยจะใช้การนึ่งแทนการปิ้งหรือย่างนะครับต่อมาเจียน จากรูปก็คือเป็นปลาทูเจียนเต้าเจี้ยวนะครับก็จะเป็นเนื้อปลาเอามาผัดนะฮะต่อไปก็คือทอดทอดก็คือปลาดุกฟูเลยง่ายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผัดเบ็ดเตล็ดเพื่อที่จะเสริมรสชาติของสำรับเราหรือว่าตัดรสชาติที่มีความเผ็ดให้มีความเผ็ดน้อยลงนะครับ ต่อมาต้มและลวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นลวกจิ้มธรรมดาครับต้มผักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คืออยู่ในประเภทต้มและลวกและสุดท้ายห่อหมกแบบที่ครูบอกไปจะมีความคล้ายคลึงกับงบ แต่ห่อหมกเนี่ยครับเราจะเอาไปนึ่งนะฮะ และสุดท้ายอาหารจานเดียวเนี่ยเราสามารถแบ่งได้ออกเป็นประเภทดังนี้ หนึ่งข้าว ก็คือจะมีข้าวผัดข้าวคลุกข้าวราดนะฮะและสองขนมจีนขนมจีนก็จะมีขนมจีนแกงต่างๆขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำพริกและขนมจีนซาวน้ำและสุดท้ายนะครับอาหารประเภทเส้นเช่นก๋วยจั๊บสปาเกตตี้มักกะโรนีเหล่านี้ครับเป็นอาหารประเภทเส้นอ่าแต่อาหารจานเดียวนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับวัฒนธรรมการกินอาหารของคนไทยนักเรียนก็น่าจะได้รับรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินความเป็นมาแล้วก็เอกลักษณ์ของคนไทยนะครับที่รับประทานกันในแต่ละภาคนักเรียนก็สามารถไปสำรวจที่บ้านของตนเองได้ว่าเนี่ยเราทำอาหารได้ครบตรงตามที่ครูบอกหรือเปล่าแล้วเราสามารถแชร์ได้นะครับในสมัยนี้นะฮะผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับหวังว่าเราจะเอาความรู้ที่ได้รับจากครูเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือไปช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะครับในการประกอบอาหารหรือการดำรงชีวิตต่อไปนะครับและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน